4 เทคนิคในการสร้างเพจให้น่าสนใจ จะมีวิธีการทำยังไง เพื่อนๆคอยไปรับชมและติดตามได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมบุญแต่งสอนแต่งภาพนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่องบุญแต่งสอนแต่งภาพไว้ด้วยนะครับ เคล็ดลับข้อที่1นะครับ การตั้งชื่อเพจนะครับ การตั้งชื่อเพจเนี่ยเราก็ต้องคิดชื่อเพจเข้ามาก่อนเลยว่าเราจะตั้งชื่ออะไรนะครับ ผมมีวิธีการคิดดังนี้นะครับ คือ1นะครับ เน้นคอนเซปต์เน้นแบรนด์นะครับ และก็เน้นการจดจำนะครับ อย่างเพจของผมเนี่ยชื่อเพจรสธรรมชาตินะครับ อันนี้จะเป็นเน้นแบรนด์ เน้นการจดจำของลูกค้านะครับ เพื่อว่าลูกค้าสามารถ ได้รู้ว่าร้านเราชื่อร้านอะไรนะครับ แล้วก็สามารถให้ลูกค้าดู แค่เห็นก็รู้แล้วว่ามันเป็นขายอะไรตัวอะไรนะครับ เป็นแบรนด์ของอะไรนะครับตัวนี้จะเป็นเน้นคอนเซปต์เน้นแบรนด์แล้วก็เน้นการจดจำนะครับ อย่างอีกอันหนึงก็จะเป็นเที่ยวบางแพที่ผมทำนะครับ อันนี้ก็จะเน้นแบรนด์นะครับ การสร้างแบรนด์นะครับ ให้เขาจดจำว่าแบรนด์ของเราทำอะไรนะฮะ อันนี้เป็นเพจสไตล์ท่องเที่ยวนะครับ เป็นอำเภอบางแพอำเภอเล็กๆนะครับ อันนี้ผมทำไปว่าชื่อเที่ยวบางแพนะครับ อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นเน้นทำเงินใน Facebook เป็นหลักนะครับ เน้นทำเงินใน Facebook เป็นหลักก็หมายความว่าจะเป็นเพจที่ ขายของเลยขายสินค้าโดยตรงเลยนะครับ เป็นเน้นในเรื่องของการขายสินค้านะฮะ เราจะขายอะไรเนี่ยเราก็บอกเขาไปตรงๆเลยว่าเราจะขายอะไรนะฮะ อย่างนี้ขายอุปกรณ์ตีกอล์ฟอย่างนี้นะครับ เราก็บอกเขาไปตรงๆเลยว่าเขาขายนะครับ อย่างเช่นบางคนก็ขายเสื้อผ้ามือสองเสื้อผ้าวินเทจเสื้อผ้าสำหรับคนอ้วนนะครับ เสื้อผ้าสำหรับผู้ชายไซส์ใหญ่ผู้หญิงไซส์ใหญ่ อันนี้เราสามารถบอกเขาไปตรงๆได้เลยนะครับ อันนี้เน้นขายเป็นหลักหรือเน้นทำเงินใน Facebook เป็นหลักนะครับ หรือผมก็มีวิธีการตั้งชื่อเวลาคนเขา search หานะครับ อย่างเช่นว่ารับถ่ายภาพอาหาร เวลาคนเขา search คำนี้นะครับ หรือค้นหาคำนี้เนี่ยเขาก็จะเจอเราเลยนะครับ ว่าคำว่ารับถ่ายภาพอาหารเราก็จะขึ้นมาเลย มันก็มีโอกาสที่จะปิดการขายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นเน้นทำเงินใน Facebook และสร้างแบรนด์ให้รู้จักนะครับ นี่ ขายอาหารออนไลน์ by รสธรรมชาติก็คือเราก็สามารถบอกได้เลยนะครับว่าแบรนด์ของเราคือแบรนด์อะไรนะครับ สมมุติถ้าผมขายเสื้อผ้า by บุญแต่งหรือ สอน ทำกราฟิกโดยบุญแต่งสอนแต่งภาพ อันนี้เราก็บอกแบรนด์เราไปด้วยนะครับ ในการสร้างแฟนเพจนะครับ อันนี้ มันเป็นกฎที่ไม่ตายตัวนะครับ ในการสร้างเพจเนี่ย เพราะว่าบางทีมันมี อะไรอีกเยอะแยะเลยที่บางที ไม่น่าชื่อนี้แต่ก็ดังนะครับ อันนี้ก็เป็นกฎที่ผม คิดว่ามันน่าจะใช้ได้นะครับ ถ้าเราจะสร้างเพจขึ้นมา1เพจนะครับ <coughs> เคล็ดลับข้อที่2นะครับก็คือโลโก้นะครับ โลโก้เนี่ยมันคือสัญลักษณ์นะครับเป็นสัญลักษณ์ ของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับไม่ใช่ไม่ โลโก้เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ว่าเป็นการสร้างแบรนด์นะครับมันเป็นสัญลักษณ์ให้คนเขาสามารถจดจำเราได้นะครับ อย่างเช่น โลโก้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ย คือเวลาเขาเห็นโลโก้ของเราเนี่ยปุ๊บเขาก็จะรู้เลยว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับ เขาเลยจะเน้นในเรื่องของการทำโลโก้ด้วยนะครับซึ่งเราสามารถทำโลโก้ของเราได้เลยนะครับโดยที่ไปใน Facebook ที่เป็น Help นะครับเขา บอกขนาดของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใส่ไว้ให้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับเพราะขนาดอยู่ที่170 คูณ 170 พิกเซลนะครับอันนี้มันจะเป็นลักษณะของไซส์สี่เหลี่ยมนะครับเป็นลักษณะเป็นแบบ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยอันนี้เป็นลักษณะของโลโก้เราก็ออกแบบให้มันเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเอาไปอัปโหลดลงไป ข้างในแฟนเพจเรานะครับเป็นการสร้างสัญลักษณ์ให้กับ เพจของเรานะครับเวลาเขาเห็นสัญลักษณ์เราเนี่ยโลโก้เราเนี่ยเขาได้รู้ว่าเนี่ย เป็นเพจของเรานะครับ เคล็ดลับข้อที่3นะครับก็คือการออกแบบหน้าปกครับการออกแบบหน้าปกเนี่ยมันก็มีส่วนสำคัญมากนะครับอันนี้เราก็ควรที่จะออกแบบให้มันสอดคล้องกับ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์นะฮะมันจะต้องออกแบบให้มันสอดคล้องกันเลยนะครับยิ่งถ้าเราออกแบบสอดคล้องกันได้มากเท่าไหร่เนี่ยมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ลูกค้าสามารถเห็นข้อมูลของเราครบถ้วนมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นถ้าเราออกแบบหน้าปกเนี่ยให้มันสอดคล้องกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นนะฮะอย่างเช่นอันเนี้ยผมออกแบบเนี่ยหน้าปกอะตรงกลางก็เป็นชื่อแบรนด์เราแล้วก็มีเบอร์โทรนะครับเพราะว่าคนเล่นโทรศัพท์มือถือมันก็จะเห็นอยู่แค่สี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่นะครับการออกแบบหน้าปกนะครับถ้าใครไม่รู้ขนาดนะครับขนาดอยู่ที่820พิกเซลคูณ312พิกเซลเนี่ยเราก็ออกแบบได้เลยนะครับ ซึ่งการออกแบบหน้าปกเนี่ย ยุคนี้นะฮะเราสามารถออกแบบได้ใน สมาร์ทโฟนแล้วนะครับ ใน Canva ใน PicsArt นะครับเราสามารถออกแบบได้เลยนะครับถ้าใครยังออกแบบไม่เป็นนะครับผมมีคลิปวิดีโอสอนอยู่นะครับสามารถไปเรียนรู้กันได้นะครับอันนี้เราสามารถออกแบบได้แต่ถ้าใคร advance หน่อยก็ไปออกแบบใน Photoshop ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เทคนิคข้อสุดท้ายนะครับเทคนิคข้อที่4ก็คือการสร้างคอนเทนต์นะครับการสร้างคอนเทนต์เนี่ยผมแบ่งเป็นหลักๆนะครับเป็น2แบบนะครับก็คือ hero content กับคอนเทนต์ขายแหลกนะครับ hero content ก็คือเราให้นะครับ คนดูหรือ User เขาอยากได้อะไรเนี่ยเราก็ให้เขาไปก่อนเลยนะครับเป็น hero content คือเขาต้องการเสพอะไรเราก็ทำคอนเทนต์ไปตามกลุ่มเป้าหมายของเราอย่างเช่นผมกลุ่มเป้าหมายท่องเที่ยวเนี่ยผมก็ทำคอนเทนต์ที่ให้เกี่ยวกับเรื่องเที่ยวสถานที่เที่ยวภายใน1วันเขาจะไปเที่ยวไหนบ้างนะครับ เพื่อเราเก็บ audience หรือเก็บกลุ่มเป้าหมายของเราเอาไว้นะครับเพื่อเรามาทำ remarketing หรือ ทำโฆษณาใส่ซ้ำอีกทีนะครับอันนี้เป็นลักษณะของ hero content นะครับนี่ให้ดูตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น1วันกับเที่ยวบางแพอันนี้ยอดแชร์ 3,500 เลยนะครับอันนี้เป็น hero content เหมือนเดิมนะครับอันนี้เราก็ทำตามกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับกลุ่มลูกค้าของเราว่าเขาชอบเสพแนวๆอย่างนี้เราก็ทำไปนะครับแล้วเราก็ค่อยมาทำขายสินค้าอีกเพจหนึ่งของเราเลยนะครับเป็นร้านของเราเลยหรือเป็น อุปกรณ์สินค้าของเรานะครับอันนี้จะเป็นลักษณะเขาเรียกว่าคอนเทนต์ลักษณะขายแหลกนะครับการทำคอนเทนต์เนี่ย มันก็มีส่วนสำคัญนะครับนี่ ภาพแรกภาพบนเนี่ยสำคัญเสมอนะครับก็คือต้องเน้นภาพบนให้มันใหญ่ๆเลยโตๆเลยนะครับ แล้วก็เขียนข้อความให้มันชัดเจนอันเนี้ยมัน เน้นความสำคัญของภาพบนเป็นหลักเลยนะครับแล้วภาพล่างก็ต้องสื่อเล่าเรื่องไปได้ด้วยนะครับนี่เห็นไหม ภาพบนก็ต้องให้มันเน้นสำคัญไปเลยนะครับ เมื่อเราเตรียมวัตถุของเราเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมาสร้างเพจกันนะครับนี่นะครับให้เพื่อนๆไปตรงนี้เลยนะครับไปที่คำว่าสร้างนะครับอันนี้ คลิกเข้าไปเลยนะครับหนึ่งทีปุ๊บนี่แล้วจะเจอคำว่าเพจ คลิกไปปั๊บนี่ เราจะเจอเราจะสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะทำเป็นธุรกิจหรือแบรนด์หรือชุมชนบุคคลสาธารณะหรือที่เราเรียกว่าบล็อกเกอร์ นะครับถ้าผมจะทำธุรกิจหรือแบรนด์ผมก็เริ่มตรงนี้หรือถ้าจะเป็นชุมชนหรือบุคคลสาธารณะผมก็เริ่มตรงนี้นะครับ สมมติผมเอา เป็นชุมชนหรือบุคคลสาธารณะผมก็เริ่มปุ๊บ นี่ ชื่อเพจผมอาจจะตั้งชื่อ ทำอาหาร กับรสธรรมชาติสมมติอย่างนี้ หมวดหมู่เราก็สามารถใส่หมวดหมู่อย่างนี้ อธิบายเพจนะครับ นี่เราก็สามารถอันนี้อธิบายเพจหมวดหมู่ได้เราสามารถเลือกได้นะครับ มันเป็นสวน จะเลือกอะไรก็ได้นะครับแป๊บนึง มันไม่ได้ไหมอันนี้เราลองดูนี่ธุรกิจหรือแบรนด์ดิ ปุ๊บอาหารมีไหมอาหารนี่อาหารและเครื่องดื่ม ปึ๊บนี่เรียนทำอาหารกับรสธรรมชาติ นี่ ปึ๊บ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 นี่ผมสมมติสร้างมาปึ๊บเสร็จแล้วนะครับ ไปที่คำว่าดำเนินการต่อ ปึ๊บ นี่ดำเนินการต่อปุ๊บเขาจะให้เพิ่มรูปโปรไฟล์ก็คือรูปโลโก้ของเรานะครับเราข้ามไปก่อนหรือรูปหน้าเราก็ได้ถ้าเรายังไม่มีก็ข้าม รูปภาพหน้าปกก็ยังไม่มีก็ข้ามนะครับ นี่เราก็ได้ เพจของเราที่เรียบร้อยแล้วครับการสร้างเพจภายใน ไม่ถึง1นาทีนะครับนี่เสร็จแล้วนะครับเราก็ค่อยมาตกแต่งเพจของเราในสิ่งที่ผมพูดไป ในก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับหากมีข้อสงสัยยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้หรือไลน์เข้ามาคุยกันได้หรือส่งข้อความมาหาบุญแต่งโฟโตกราฟีได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ